อยู่ตรงไหนเนาะเมื่อเช้ายังเห็นอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็น ลูกเขา เจอแล้วเจอแล้ว สวยมากเลย ดอกอัญชัน เอาไว้ทำน้ำดอกอัญชันค่ะ ก็เอาดอกเขาเนี่ยแหละค่ะไปต้มนะคะ หรือไม่ก็ ดอกที่ เล็กๆ นี่ค่ะ อัญชัน เมื่อเช้ายังบานเยอะเลยอุ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว ว้า <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเห็นไหมคะ ไปไหนแล้ว นี่ บังอยู่ นี่ค่ะดูโอ้ ลมมา ลมพัดสวยมากเลย ดอกอัญชัน เอาไว้ทำน้ำดอกอัญชันค่ะ ก็เอาดอกเขาเนี่ยแหละค่ะไปต้มนะคะ หรือไม่ก็ เมื่อเช้ายังบานเยอะเลยอุ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว ว้า <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเห็นไหมคะ ก็ ทานได้เลย ปกติจะเห็นสีม่วงน้ำเงินใช่ไหมคะ อันนี้เป็นดอกอัญชันสีขาวค่ะ อุ้ย นี่ค่ะ ดอกเล็กๆนะคะ สวยสวยนี่อันนี้ดีกว่า สวยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกพลังบวกทุกกำลังใจ นี่ค่ะ ลมพัดใบไม้ไหวเลยอุ้ย ลมพัดใบไม้ไหวเลยอุ้ย นี่ค่ะ ดอกอัญชันอันนี้ค่ะ อันนี้เขาหุบไปแล้วกำลังเริ่มออกเลยนะคะ นี่ค่ะนี่ค่ะ เห็นหรือยังเห็นหรือยังนี่ใบบังใกล้ๆ เมื่อเช้ายังมีอยู่หลายดอกเลย หายไปไหนหมด ไปไหนแล้ว นี่ บังอยู่ นี่ค่ะดูสิ สวยจังเลย สวยมาก มาดูดอกอัญชันดิ สวยจังเลย สวยมาก มาดูดอกอัญชัน สวยสวยนี่อันนี้ดีกว่า สวยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกพลังบวกทุกกำลังใจ นี่ยัง เดี๋ยว เจอแล้ว นี่ค่ะ อัญชันอู้ เย็นเลยนะคะ ดูลมพัดก่อนลมพัดใบไม้ไหว <laughs> นี่ค่ะ อัญชันออกดอกแล้ว สดชื่นจังเลย ดูอัญชันก่อน อัญชันต้นนี้ดอกสีขาวนะคะทุกท่าน ปกติทุกท่านเคยเห็นแต่ นี่ค่ะ ดอกอัญชันอันนี้ค่ะ อันนี้เขาหุบไปแล้วกำลังเริ่มออกเลยนะคะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ เห็นหรือยัง เห็นหรือยังนี่ใบบังกันนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือต้นอัญชันนะคะ เห็นไหมคะ ใบสีเขียวๆอันนี้นะคะ <laughs> มีหลายชนิดอยู่รวมกันค่ะ นี่อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้เขาก็หุบไปแล้ว เมื่อเช้ายังบานเยอะเลยอุ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว ว้า <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเห็นไหมคะ สวยสวยนี่อันนี้ดีกว่า สวยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกพลังบวกทุกกำลังใจ นี่กันนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือต้นอัญชันนะคะ เห็นไหมคะ ใบสีเขียวๆอันนี้นะคะ <laughs> มีหลายชนิดอยู่รวมกันค่ะ สวยจังเลย เย็นเลยนะคะ ดูลมพัดก่อน ลมพัดใบไม้ไหว <laughs> นี่ค่ะ อัญชันออกดอกแล้ว แต่อันนี้คืออัญชันนะคะ นี่ค่ะ เขากำลังเลื้อยอย่างสวยเลยนะคะ สวยงามจังเลย เขาออกดอกแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาดูกัน เมื่อเช้ายังบานเยอะเลยอุ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว ว้า <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเห็นไหมคะ เขาออกดอกเยอะสีขาวมีหลายดอกเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อัญชันค่ะ ทุกท่านเห็นดอกเขาไหมคะ สวยนะคะ ทุกท่าน นี่อันนี้เห็นไหมคะ อันนี้เขาก็หุบไปแล้ว ลมพัดใบไม้ไหวเลยอุ้ย ลมพัดใบไม้ไหวเลยอุ้ย ลมพัดใบไม้ไหวเลยอุ้ยใกล้ๆไหมคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ที่รับชม คลิปดอกอัญชันโอ้จะให้ชมโอ้ ลมมา ลมพัดอยู่ตรงไหนเนาะเมื่อเช้ายังเห็นอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็น เอ๊ะลูกเขา เจอแล้วเจอแล้ว สวยมากเลย ดอกอัญชัน เอาไว้ทำน้ำดอกอัญชันค่ะ ก็เอาดอกเขาเนี่ยแหละค่ะไปต้มนะคะ หรือไม่ก็ สวยสวยนี่อันนี้ดีกว่า สวยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกพลังบวกทุกกำลังใจ นี่ใกล้ๆไหมคะ ขอบคุณนะคะทุกท่าน ที่รับชม คลิปดอกอัญชันโอ้จะให้ชม ไปไหนแล้ว นี่ บังอยู่ นี่ค่ะดูค่ะ ดอกที่ เล็กๆ นี่ค่ะ อัญชัน เอ๊ะอยู่ตรงไหนเนาะเมื่อเช้ายังเห็นอยู่เลยนะคะ เดี๋ยวตอนเย็น เอ๊ะลูกเขา เจอแล้วเจอแล้ว ก็ ทานได้เลย ปกติจะเห็นสีม่วงน้ำเงินใช่ไหมคะ อันนี้เป็นดอกอัญชันสีขาวค่ะ อุ๊ย ดอกที่ เล็กๆ นี่ค่ะ อัญชัน เขาออกดอกเยอะสีขาวมีหลายดอกเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อัญชันค่ะ ทุกท่านเห็นดอกเขาไหมคะ สวยนะคะ ทุกท่าน เขาออกดอกเยอะสีขาวมีหลายดอกเลย เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ อัญชันค่ะ ทุกท่านเห็นดอกเขาไหมคะ สวยนะคะ ทุกท่าน สดชื่นจังเลย ดูอัญชันก่อน อัญชันต้นนี้ดอกสีขาวนะคะ ทุกท่าน ปกติทุกท่านเคยเห็นแต่กันนะคะ นี่ค่ะ นี่ก็คือต้นอัญชันนะคะ เห็นไหมคะ ใบสีเขียวๆอันนี้นะคะ <laughs> มีหลายชนิดอยู่รวมกันค่ะ สวยสวยนี่อันนี้ดีกว่า สวยนะคะ ขอบคุณนะคะ ทุกพลังบวกทุกกำลังใจ นี่ค่ะ เมื่อเช้ายังบานเยอะเลยอุ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว ว้า <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเห็นไหมคะ สวยจังเลย สวยมาก มาดูดอกอัญชัน เมื่อเช้ายังบานเยอะเลยอุ้ยนี่เจอแล้วเจอแล้ว ว้า <laughs> เจอแล้วเจอแล้วเห็นไหมคะ ดอกที่ เล็กๆ นี่ค่ะ อัญชัน เย็นเลยนะคะ ดูลมพัดก่อนลมพัดใบไม้ไหว <laughs> นี่ค่ะ อัญชันออกดอกแล้ว นี่ค่ะ ใกล้ๆ เมื่อเช้ายังบานเยอะอยู่เลยนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ สีสวยมากค่ะดอกอัญชันสีขาว สวย สวยมาก ลมพัดใบไม้ไหวเลยอุ้ยนี่ค่ะ ใกล้ๆ เมื่อเช้ายังบานเยอะอยู่เลยนะคะ ทุกท่านนี่ค่ะ สีสวยมากมาดูยัง เดี๋ยว เจอแล้ว นี่ค่ะ อัญชันอู้ยไปไหนแล้ว นี่ บังอยู่ นี่ค่ะ ดูสวยมากเลย ดอกอัญชัน เอาไว้ทำน้ำดอกอัญชันค่ะ ก็เอาดอกเขาเนี่ยแหละค่ะ ไปต้มนะคะ หรือไม่ก็ สวยจังเลย ใกล้ๆ เมื่อเช้ายังมีอยู่หลายดอกเลย หายไปไหนหมด เจอแล้วอัญชัน เมื่อเช้ายังเห็นอยู่เลยอู้เจอแล้วค่ะ แต่อัญชันที่นี่ดอกสีขาวนะคะโอ้ยเห็นยังเห็นโอ้ ลมมา ลมพัด นี่ค่ะ ดอกเล็กๆนะคะ ดอกที่ เล็กๆ นี่ค่ะ อัญชัน